อ่าพอดีครับรถช็อปมารถช็อปมา ไอ้เบิ่งช็อปดูครับมื้อนี้เป็นจังได เตรียมแอดยัดเลยบ่ทั้งรถไปที่นี่ โอ้
ครับผมนี่ ทอดหอยเหลือครับผม ยังอีก ให้เงียบไหลตรงไหน
โอ้ของหลายตัวนี้
อ้วนให้เงียบอ้วน
สุ
มันอ่านว่าอย่างเนี้ย
โทรศัพท์สีหยัง
ลงเก็บผู้ลง
เอฟโฟลุงกู
จะโทรลงไปแม่เขาถามหานะ
ใช่น่ะ
ใช่น่ะ
อยากได้เงินแท้เอโฟ
หวังบ่ไปแท้มันบ่
ควรมึงเอาอันนี้
มันมาจากไข่หน้าหมดละ
โทรลงเยอะบาครับ
เอาเอฟโฟเก่ามาหยังนี่
ซื้อยาสูบ
หยังก่อนใช่ครับ <laughs> เก่าจักบาทเมื่อกี้
ใครจะสูบ
เออ
เท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งอ๋อ
โอ้ยมา
กันเท่าไหร่กัน
ฮะ
กันเท่าไหร่ ก้าวเข่า
โอ้สาม
เดี๋ยวรถเส้นตัวเอาหน่ะ
ร้อยกว่าเลยเหรอครับ
สามร้อยกว่า ไอ้ลุงเท่าไหร่ของไอ้ลุงอ่ะ
แปดร้อยครับผม
แปดร้อยเอาเอาจำมันสิผมจะไปร่วมเห็นเด้อไปว่าหกคนนี่กินหลายปานใด
ครับ รับบัลลา
กล้ามา
สู้เท่าไหร่ ผมมีสดได้สด
สู้ห้าสิบ
วันวัน วัน
โอ้บาทเท่าไหร่บาทนะ
ไอ้เงียบวันลักขนอก
อืม นี่ครับซื้อของซื้อหยัง เอ้า
เนี่ย
มาจากไหนนะ เชียงรายมาจากไหน
มาจากเหนือ
มาจากเหนือ
เหนือสุดเลย
มาจากลอย
ของผมบ่ครับ
อ่า
โอ้ยนี่เป็นนี่มันสามร้อยแต่ว่าซื้อสดเดียม
ที่สดอ๋ออ่า
เทียมกระชายเกียงตับ
อันเท่าไหรครับกระชาย
กระชายอะไรก่อนวะ ฮะ
กระชายกามา
มา ต้องต้องอัดซิบบ่
สองอันสิบอันละสิบอันละสิบ
อะไรซิบ
เอาลงอันนึงผมลงน้ำอันนึงเอาลงมาโหลด
อาซิบเนาะ โอ้
เพราะมันผมเลยใส่น้ำยมมือนั่น
แต่หน้า
มันว่าเจ้าวิทยาที่เวียดตัว
มีแต่เสือสิบสองสิบสามครับผม มีแต่เสือ
เอาทำไมเขาไม่ลงไปข้างล่างเหรอ
ลดลงไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาโห
ทอดไก่แล้ววันผมกินทอดไก่จิ้มกับ
สามถุงร้อยเห็นบ่เนี่ยบาทเลยไป
เคนเคนนคร
ไก่นี่เลย
นี่นะครับกับเขากับน้ำเลือกเอาผู้ละเคียงสองเคียง มาเอากันเนี่ยเอาไรก็มู
เอาลิ้นมัน
เอาลิ้นนึงได้คือบ่แข็งวะ
มัน
ลิ้นยังไงมันสิแข็งควันอยู่
ขาหมูก็มีแล้วมันก็ขายขาหมูตัวนี้
นี่ยังเสีย การครับผมคิดว่า
ปากน้อย
เท่าไหร่ละบาทถามด้วยนะ
แค่บาทมาแล้วไป
มีดใหญ่นั่น
วัน วัน มึงได้เอานั่นอยู่วัน
เอารถบาทเอารถ หนึ่ง
ามคนหามะขามเปียกว่าขามหา
เอาดวงได้วะ
นวด
ปั้นปลาลุงเนี่ยนะ
แล้ววันจะรู้ เฮ้ยมึงถามหามะขามเปียกคือเฮีย
ไม่เห็นฝนเมียดบ่บัดนี้ฮะ
มันมีหินหน่อยๆอยู่แต่ว่ามันเขาล้มบ่
อยู่ไหน
บัด
อยู่ในห้องบ้านห้องนั่นแหล้ว
มึงได้เฮียกุ้งบ่เมื่อนั่น
ลิ้นจากบ้านเนี่ยมาแล้วไป
ไปใส่แกงปลา
นี่ยังไงครับพี่นี่
บ่รู้ไหนมึงได้
นี่ใส่แกงปลาเนี่ย
ไปเปลือก
เฮคา
ทิ้งหมด
หากูบ่เห็นบ่
เห็นยัง
กุ้งใส่แกงปลาเลยนะ
ตู้เจ้าน่ะ
บักม่วงดอง
เออไปใส่
ไม่ใช่ตำ
หามะขามเปียกนะปะ
บักม่วงดองบักม่วงน้อยตินี่เขาอยู่นี่
นี่นี่
แม่นบ่คือบักบักบักกอกน้ำมันคือบักแซววะ มะกอกดองเออ
อ๋อพริกไทยอ่ะเคยไปใส่ผัดเผ็ดดีๆนี่อันนี้มันป่ะปะ
อันผมซื้อเป็นขวดครับ
อันนี้อันนี้บ่ดีป่ะ
ก็ดีกันครับได้ให้กัน
เอามาเผ็ดเนาะ
อันนั้นสำหรับสำหรับพวกย่าง
เอาบางอย่างละ
นี่นี่ถ้าจะเอา
โอ้ล่างออกมาหมดนะ
สำหรับใส่ผัดเผ็ดอ่ะ
เออนี่แหละ
คือ
เนี่ย เออเขาสอบเคี้ยวนี่คืออยู่ดิ
ปลา
มาโก้ฟ้าลง
ครับครับ
นี่ครับขันเขามา
ลิ้นถุงละจักบาทเนี่ยมาแล้วไป
מה, מה? סם אלוי.
สามร้อย
สามสิบห้า
סי אלוי, לא בעיה.
อยู่ในใจเราที่อร่อยอยู่ไส
סי אלוי, סי אלוי.
มันก็มีสามอันนึงที่อร่อยวันเดียว
ถามว่าลิ้นจักบาทที่หมาที่เห็นว่า หมา ผู้ของหลายเนาะของหลายอยู่มือนี่ ไปเลยบอกอีโฟเก่า
โอ้เก่าไปแล้ว อีวะ
ไอ้เก่ามันเสียชีวิตตัววะ
มา
ปลามันเนาะ
YouTube
จัดหนักจัดเต็มเลยวะ
ชาโลมไทยแลนด์
שלום, สวัสดีครับ
เอ่อ
ขาดเดือดเสือ
สวัสดี
ถามดู
อิหยังก่อนเอายัง
มีเสียชีวิตตัวไว้
มีสามอันนึงบ่ละไป
מה?
มีสามอันนึงลดได้อีกวะเนี่ย
อ๋อเดือนใจตัว
อ่าลิ้นหมู ชะโลดโลเอา
לין שלוש.
เจน
לא, לין שלוש. לין מואה סם אלוי.
เอาวนมะขามเลยมะขามเปียกมึงหา
อ้าวตัวเสียอร่อยป่ะ
เอาตัวเสียร้อย
לא, לא סי אלוי, לין.
ใส่เอาตรงๆอ่ะ
ได้บ่เสียร้อยอ่ะ
ได้ประคำปะ
מי זה חוליו?
เอาปลาได้บ่เสียร้อยอ่ะ
บักคำบักคำอยู่ใส่ไอ้
מי?
เก้าเก้า
קאו, חוליו, קח שני, זה תאילנד רוצה, זה ביקני שש.
ยังบัดนี้
อ่ะ
קח מהשני.
เอายี่ห้อแม่บ่
כן, זה, זה לא יקצי. זה הרבה כסף, זה לא ירד.
ฮะ ร้อยเจ็ดสิบ
כן, זה לא ירד.
อ่าที่มาขายเอาโลดดิ
שי? זה, תאילנד הוא רוצה הוק, אני תביא רקו, אני לא עבודה זה.
สามพันร้อยบ่ได้
อืม
เนี่ยบ้านนี่ได้มีสีเขาไม่กินอยู่หรอกเว้ย
มะขามมะขามเปียก มูจักว่ามะขามเปียก
ไม่นี่บอกมะขามเปียก
บอบอครับมันจะเป็นแพ็คดอก
โอ้นี่โคโล
มันไม่ใช่ตัวมันหมดหรอก
นี่ใช่น้อง
นั่นน่ะเพราะว่าไม่ว่าแล้ว
มะขามเปียกใบเนี่ยอยู่แถวพวกนี้
ผมเสียเขาไม่อยู่
ไม่เห็นเลยเนาะแต่เขามีอยู่แถวนี้ตัว
เนี่ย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 
เออสูน้ำยาย้อมผม
โอ้ยเอาไล่มันได้ยังเหนียวไอ้มาขามเปียกไหนก็ได้
เออพี่น่ะไอ้ลุง
มามา
เอาเอา
นี่เอาหรอกมาแล้วมาแล้วนั่นถามหาดีดีหรอกถาม
สองรถเอา อันนี้สามพันร้อยมันวะเนี่ยบาลเบ้
เออ
สองอันเลยยังไม่ซื้อดู
กินเนี่ย
บดแถมไอ้ลุงยาดองเราในว่างได้เนี่ยใครเกิดยัง
ไอ้ลุง
เดี๋ยวยังกูได้เงินหน่อยมาให้กินเองเลย
ยาดองเราไหม
หาว่าได้เงินหลายกว่านี้
อู้ เขามีหอด ว่าอย่างกัน
ปลาครับ
เดี๋ยว
อาจจะพอแล้วมันไปเหยียบหลัง
เข้าไปมาขึ้นร้อยเจ็ดสิบแล้วเขาโอ้ครับ
พ่อรถเนี่ยเขาแซ่บ หารถไหม
มาม่าก็มีครับมาม่า
แล้วเราไปกามา
มาม่าน้ำไม่ดอง โอ้ อย่าลืมถามเอาหวดได้เฮาเด้อ
มันทานหน้าบ่
ไม่ใช่ มันน่าหวดเด้หวดอยู่ทั้ง
เอามะขามเปียกเดียวพ่อครับเอาไปอย่างไรเนี่ย
เอาคือเอาสองสันนะครับ
เดี๋ยว
סוואדי. שלוש.
โอ้
นี่เคยกินปลาครับ
כן, כן.
สองร้อย
ขาดสารอาหารบ่
อันนี้ก็บ่ทันออกจะให้ผู้อื่นเขาน้ำแน่นี่แค่เหมาหลาย
เข้าแม่แล้วครับเข้าเลยเข้าเลย
ได้เข้าเลย
โอ้โหนี่กินบ่เทียบว่าแค่นี้จะไปคิว
เขาทุกที่นี่
เนี่ย
לא בעיה.
วุ้นเส้น
เราอยากแล้ว
อันนี้ว่า
นอนนั่นไปเราไป
ทอดหอยปลา
אז תביא כנראה ארבע וחצי, פיניש.
อันนี้ว่า
สามถุงร้อย
มา
นี่แหละครับของร้านช็อปรถของมาแลนขายของ
ฮะ
เลยจะขอหวดมันนี่ครับ
אני ארבע
โอ้เขารอบ หน้า
พ่อนี่
וחצי, ארבע וחצי, ומיד
ค่อยค่อยสิเอาได้เนี่ย
โอ้ยบ่ลงหมด
בעמידה, לא, לא לעכב אותי.
ก็บ่ได้ไปเอาดู
บ่
บ่ลงแยงบ่เดียวนี่ทานแล้วได้
טוב, בסדר.
นี่หนังหมูตินี่
ลากออกมากี่แม่นบ่
หนังหมูหนังหมู
เก๊กบ้านเขาเข้ามาเก๊ก เจ้าแบบกินข้าวเป็นอยู่บ่
ไก่ก็บ่ได้
อยู่ใส่มะขามเปียกน่ะตา
ได้แล้ววอแล้วนี่ เดี๋ยวพ่อไปไหลรถบัส
นี่เหมือนครับเครื่องคีมมีแป้งมีเปิงเนาะมีเหมือนตัวอย่างอยู่
ลิดมันครับตากแห้งแล้ว
ดิบมันโอ้ดิบมันคือทั้งช็อปพุ่นครับอันสิบห้าบาทเนี่ย
เคียงย้อยอยู่ใส่ว่าเคียงย้อยมา
พุ่นน่ะที่ห้องห้องทั้งขนาดแดงๆนั่น
เอาไป ได้ผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บ
อันนี้ครับบรรยากาศเดี๋ยวจีเบื้องเลือกของกันครับไปเด้อ เอาพ่อไปครับทั้งนั้น
พ่อแล้วผมผมพ่อแล้ว
<laughs>
ผมแย่งอยู่ว่ะ
ใจอยู่นี่ดีแน่ครับบ่มีเครื่องดื่มบ่พากันลงเครื่องดื่มหยังเลย
ครับ
เครื่องดื่มเหล้าของเหล้าขาวก็มีครับแต่บ่พากันกินอยู่นี่โอ้ดีคักเนาะ
הלו.
ครับ
הלו.
น้อยกินน้ำมันอ้วนอะไรล่ะตอนนี้
כן, הלו.
จักบาทเนี่ยวะฮะ
นะครับขออนุญาตเลือกของครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ได้สิบบาท
לא.